คำเตือนคลิปต่อไปนี้มีถ้อยคำหยาบคาย และมีเนื้อหาเหลือเชื่อแต่เป็นเรื่องจริง หากคุณรู้สึกทึ่ง และเป็นคนที่ใหญ่มาก โปรดกด Like กด Subscribe ข้างล่าง Enjoy เย่กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็สาระแทบไม่มี วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึง ห้า บุคคลกับวีรกรรมอันบรรลือโลกครับ บนโลกของเราก็มีบุคคลที่มีความสามารถพิเศษนะครับ อย่างเช่นซีโมนะครับที่ไวเดสอะแล้วก็ใครอีก เอลวินยอร์กผมก็ทำไปแล้วนะครับ เยอะเหมือนกัน คราวนี้ก็เหลืออีก ห้า อันดับนะครับ ถ้ามาใส่รวมกันนี่คงเป็น สิบ อันดับพอดี แต่อันนี้ผมก็จะย่อๆมานะครับ จะมีใครกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลย เย่ อันดับ ห้า จอห์นแฟร์แฟก ตอนที่เขาอายุ เก้า ขวบ เขาก็โดนคดีพิพาทเกี่ยวกับปืนพก อืม ครับ เก้า ขวบนี่เล่นพกปืนไปโรงเรียนด้วยนะครับ โหดชิบหาย เอาไปทำอะไรล่ะนั่น อย่าบอกว่าเอาไปยิงกระต่ายนะ ไม่ใช่นะครับ ต่อมาตอนอายุ สิบสาม ปี ถ้าเป็นเราเราท่านๆนี่คงจะอยู่ประมาณม หนึ่ง ม สอง นะครับ คงจะเล่นเป่ายางเป่ากบ เป่ารถกระดาษ ไม่งั้นก็เทรดการ์ดยูกิกันอยู่นะครับ แต่บักจอนของเราเลือกที่จะเข้าไปท่องเที่ยวในป่าอเมซอน แม่ทำอย่างกับเป็นสวนหลังบ้านเนาะ ซึ่งเขาก็เอาตัวรอดโดยการล่าสัตว์ อืม ต่อมาเมื่ออายุ ยี่สิบ ปี เขาเริ่มเบื่อการใช้ชีวิต สงสัยขี้เกียจหายใจนะครับ อยาก เอช พี หมดแล้วก็กลับไป spawn ใหม่ละมั้ง เขาเลยตัดสินใจฆ่าตัวตาย โดยเข้าไปหาเสือจากัว แต่ทว่ามันก็ล้มเหลวนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เสือกลับไม่ทำร้ายอะไรเขาเลย สุดท้ายเขาจึงผันตัวเองมาเป็นโจรสลัด ล่องเรือไปมา และเขาก็เป็นคนแรกที่สามารถเดินทางข้ามมหาสมุทรได้ อืม โหดมาก อันดับ สี่ จูเลียเน่ คอปเค ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นักศึกษาสาวชั้นปีที่ สี่ อายุ ยี่สิบสี่ ปี ก็เป็นหนึ่งใน เก้าสิบสาม ผู้โดยสารเครื่องบินของสายการบินแลนซ่า เที่ยวบินที่ ห้าร้อยแปด แต่เครื่องบินกลับโดนฟ้าผ่าขณะที่บินเหนือผืนป่าดงดิบในประเทศเปรู เธอกระเด็นออกนอกเครื่องขณะที่ยังรัดเข็มขัดนิรภัยยึดแน่นกับเก้าอี้อยู่ ก่อนที่จะตกลงสู่พื้นเบื้องล่าง ซึ่งห่างจากจุดที่โดนฟ้าผ่าไปประมาณ สอง ไมล์ อืม ก็มีสภาพเป็นป่ารกทึบ แม้แต่ผู้โดยสาร ลูกเรือ และนักบินทั้ง เก้าสิบเอ็ด ชีวิต ก็ต้องสังเวยชีวิตให้กับอุบัติเหตุในครั้งนี้ แต่ทว่าเธอรอดมาได้ พร้อมกับตาบอดไปข้างหนึ่ง ไหปลาร้าหัก และก็แผลถลอกฟกช้ำอีกพอสมควร ภายใต้ความตื่นตระหนก แต่เธอก็ยังตั้งสติ และนึกถึงคำพูดของพ่อ ซึ่งเป็นนักชีววิทยาที่เคยสอนเอาไว้ว่า น้ำจะไหลจากที่สูงลงที่ต่ำ ที่ไหนมีน้ำที่นั่นย่อมมีหมู่บ้าน จูเลเน่ซึ่งตอนนั้นสวมมินิสเกิร์ตกับรองเท้าแตะ ก็พยายามตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอด อาศัยของป่ากินประทังชีวิต ผจญกับสัตว์ดุร้ายนานาชนิดถึง เก้า วันเต็มๆ ในที่สุดเธอก็เจอกับกระท่อมเล็กๆกลางป่า ทำให้เธอได้อาศัยน้ำสะอาด ล้างแผลแล้วก็ตกแต่งบาดแผลของตัวเอง และรอจนเจ้าของกระท่อมกลับมาเจอ จึงรอดชีวิตออกมาได้ เหตุการณ์ครั้งนี้เธอจึงตัดสินใจเรียนต่อจนจบ แน่นอนที่สุดเมื่อชีวิตของเธอเจอเรื่องมหัศจรรย์ขนาดนี้ จะมีหรือที่จะไม่กลายเป็นหนัง โดยประเดิมเรื่องแรกก็คือ Miracle Still Happen ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ และก็ตามด้วยเรื่อง Wing of Hope ในปี สองพัน อันดับ สาม ดอกเตอร์ลีโอนิด โรโกซอฟ ในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง อยู่ดีๆ เมื่อหมอคนเดียวประจำคณะสำรวจแอนตาร์กติก ได้เกิดไส้ติ่งอักเสบ อืม นะครับ แม่แถมเป็นหมอคนเดียวด้วย ไม่มีหมอ ไม่มีเครื่องบิน ไม่มีความช่วยเหลืออื่นใดจากโลกภายนอกได้ทันท่วงที หากปล่อยเอาไว้ไส้ติ่งเกิดแตกขึ้นมา คุณหมอของเราก็จะติดเชื้อในช่องท้องอย่างรุนแรง ตามมาด้วยอาการโลหิตเป็นพิษ และก็เสียชีวิตในที่สุด ดังนั้นสิ่งที่เขาจะทำได้ก็คือ ใช่ครับ ก็ทำการผ่าตัดเองแม่มเลยนะครับ โดยมีบุคลากรที่ไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับแพทย์อยู่ด้วยสองคน เป็นลูกมือให้ ทำการผ่าตัดโดยใช้มือสัมผัส และก็มองผ่านกระจก ที่ถือโดยผู้ช่วยจำเป็น การผ่าตัดใช้เวลาทั้งสิ้น หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาที คุณหมอก็ใช้เวลาพักฟื้นต่ออยู่อีก ห้า วัน อาการไข้และอุณหภูมิร่างกายจึงกลับมาเป็นภาวะปกติ และก็นอนพักต่ออีก สอง วัน แผลผ่าตัดจึงทุเลาลง หลังจากนั้นคุณหมอก็มีชีวิตรอดต่อมา แม่ คุณหมอครับ คุณจะโหดไปไหนเนี่ย อันดับสอง ฮิวจ์กลาส ในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด ตำนานนักสำรวจแห่งอเมริกาที่มีชื่อว่าฮิวจ์กลาส เหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่น่าจดจำมากในช่วงชีวิตของนักล่าและก็นักสำรวจของเขา นั่นก็คือการคลานเป็นระยะทางมากกว่า สองร้อย ไมล์ หรือประมาณ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร หลังจากที่เขาถูกแม่หมีกริซลี่ลูกอ่อน โจมตีจนบาดเจ็บสาหัสไปทั้งตัว เหตุที่เขาต้องคลานไปด้วยตัวคนเดียวนั้น ก็เพราะว่าเขาถูกคณะสำรวจที่มาด้วยกันนั้น ทิ้งเอาไว้ให้รอความตายนั่นเอง แต่ด้วยความที่ไม่ยอมแพ้ จึงทำให้เขารวบรวมสติ ใช้หนังหมีที่เขาฆ่าได้ก่อนหน้านั้น เอามารองตัว แล้วก็คลานไปจนถึงฟอร์ตไคโอวา ที่ห่างไกลออกไป สองร้อย ไมล์ โดยระหว่างทางนั้น เขาต้องนอนบนขอนไม้ผุ เพื่อให้หนอนมาชอนชัยกินเนื้อเน่าของเขาออกจากบาดแผล ขับไล่หมาป่าเพื่อแย่งชิงซากไบซันมากินประทังชีวิต และยังต้องลอยคอในแม่น้ำช่วงหิมะลงจัดอีกด้วย แต่สุดท้ายเขาก็รอดนะครับอืมล่าสุดก็เอามาทำเป็นหนัง ซึ่งผมก็จำชื่อเรื่องไม่ได้นะครับ น่าจะเป็น The Revenant หรือเปล่านะครับ ที่ลีโอนาร์โดเป็นคนเล่นอ่ะ ใช่ไหมอืมจำไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร อันดับหนึ่ง ชีวอชคาราแพทลิน แม่ชื่อเหมือนซีวาสเลยนะครับ นายคนนี้ก็เป็นนักกีฬาอาร์เมเนียน fin swimmer ซึ่งเป็นกีฬาใต้น้ำที่เกี่ยวข้องกับการดำดูปะการัง ซึ่งพวกเขาจะต้องใส่หาง ใส่ครีบ แล้วก็ต้องว่ายน้ำให้เหมือนกับนางเงือกที่กำลังบ้าคลั่งด้วย อืมด้วยดีกรีการได้รับรางวัลจากกีฬาชนิดนี้มาถึง สิบเจ็ด ครั้งแล้ว แต่ทว่านั่นก็ไม่ใช่เรื่องราวที่ทำให้เขาโด่งดังสักเท่าไหร่ ส่วนเรื่องที่ทำให้เขาโด่งดังนั้น ก็มีอยู่ว่าวันหนึ่ง หลังจากที่เขาไปวิ่งออกกำลังกายเบาๆ อืม เบาๆที่ว่าของเขาเนี่ยนะครับ คือการวิ่ง สิบสอง ไมล์ หรือประมาณ สิบห้า กิโลครึ่ง จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงรถชนเข้ากับอะไรสักอย่าง และเขาก็เห็นว่ารถบัสกับผู้โดยสาร เก้าสิบสอง คนกำลังจะจมลงไปในอ่างเก็บน้ำ ซึ่งมีความลึกถึง แปดสิบ ฟีต จะด้วยอะไรไม่รู้นะครับ พาราเพรินของเราก็ตรงดิ่งเข้าไปว่ายน้ำไปที่รถคันนั้น แล้วก็พังกระจกหลังของรถ ใช้แขนข้างเดียวนะครับ อีกข้างหนึ่งก็ใช้ว่ายน้ำ ใช้แขนข้างเดียวนี่แหละ ช่วยคนขึ้นมาได้ ยี่สิบ คน จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้เขาได้รับบาดเจ็บ บาดแผลที่เขาได้รับจากการลงไปช่วยคนครั้งนี้ ก็ทำให้เขาหมดสติไปถึง สี่สิบห้า วัน เรียกได้ว่าโคม่าเกือบตายเลยนะครับ แล้วก็มีเรื่องเศร้าตามมาอีก เพราะว่าจากบาดแผลนั่น มันต้องทำให้เขาจบอาชีพนักกีฬาของเขาไป แต่ทว่าเขาก็ได้ฉายาใหม่นะครับ ก็คือเป็นซูเปอร์ฮีโร่นั่นแหละ ยังมีข่าวอีกนะครับว่า สิบ ปีหลังจากนั้น อืม เขาวิ่งเข้าไปในโรงพยาบาลที่กำลังเกิดเพลิงไหม้ แล้วก็เข้าไปช่วยคนที่ติดอยู่ข้างในออกมาได้ แม่ฮีโร่ในชีวิตจริงกันเลยทีเดียว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอืมห้าบุคคลบรรลือโลกของเรา ถ้ารวมกับพวกแมดแจ็คนะครับพวกไวท์เดทเออร์วินยอร์กอะไรอีก สองสาม คนก็จะกลายเป็น สิบ อันดับพอดีนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เย่ฮ่า
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.